เผาผลาญไวกว่าแคลอรี่ก็คือ Money ในกระเป๋า ราศีที่ในช่วงนี้ต้องบริหารค่าใช้จ่ายบริหารเงินในกระเป๋าให้ดี ได้แก่ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 2 มิถุนายนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 มีตำแหน่งที่ไม่เข้มแข็ง คือมีตำแหน่งประ ปุปุปะปะ หรือเป็นเส้นประ ไม่มั่นคง ไม่สม่ำเสมอ ไม่ต่อเนื่อง และยังเป็นภพมรณะของดวงชะตาอีกด้วยนะคะ กระดุมพระมรณะ หมายถึงเงินมรณะไปเงินหมดไป หรือมีเกณฑ์รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมรณะ เช่น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เช่นการท่องเที่ยวนะคะ และดาวเจ้าเรือนภพมรณะ นั่นก็คือดาวอังคาร จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศของดวงชะตา และเป็นเรือนคู่ศัตรูในวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องบริหารงบการเงินอย่างมีสติ และรอบคอบให้มากที่สุด อะไรยังไม่เร่งด่วน อะไรยังไม่สำคัญควรชะลอไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นการจ่ายเพื่อการลงทุนระยะสั้นๆ หรือการซื้อทรัพย์สินให้เกิดความงอกเงยสามารถทำได้ เพราะหลังวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนภพสุภะมีตำแหน่งที่เข้มแข็งคือตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ควรจะมีสติ และบริหารเรื่องของการเงินอย่างระมัดระวังให้มากที่สุดด้วยความปรารถนาดีค่ะ